มลพิษทางอากาศที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ทั้งเผาขยะ ไอเสียจากยานยนต์ การก่อสร้างและอุตสาหกรรมกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราไม่สามารถมองเห็นมลพิษหรือสารพิษในอากาศที่อยู่รอบตัวเราได้ด้วยสายตาเปล่าค่ะ แต่เราสามารถสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้นได้ โดยเฉพาะไลเคนค่ะ
สิ่งมีชีวิตที่ เราจะมาสังเกต กันในวันนี้คือไลเคนไลเคนนี่คือ เป็นสิ่งมีชีวิต ที่เป็นรางสาหร่ายที่อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน ซึ่งเขาสามารถทำหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพอากาศให้เราได้ ว่าคุณภาพอากาศบริเวณนั้นๆ จะมีคุณภาพอากาศดี ปานกลางหรือแย่ สิ่งมีชีวิตนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ทุกๆ 3 เดือนกลุ่มนักสืบสายลม เยาวชนจากโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง จะถือเครื่องไม้เครื่องมือตามหาไลเคนเพื่อจับสังเกตความผิดปกติในอากาศรอบๆโรงเรียนและชุมชนค่ะ
การเลือกสถานที่ในการสำรวจไลเคนนะคะ เราควรเลือกบริเวณที่มีต้นไม้ไม่น้อยกว่า 10 ต้นค่ะ โดยที่นะคะเราเลือกบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงค่ะ และเรานะคะไม่ควรเลือกต้นไม้ที่มีไม้ค้ำอยู่ค่ะ เพราะว่าต้นไม้ที่มีไม้ค้ำนั้นนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ถูกเคลื่อนย้ายมาจากพื้นที่อื่นค่ะ
อุปกรณ์ในการสำรวจไลเคนนะคะ ก็จะได้แก่แว่นขยายกำลังขยาย 10 เท่าค่ะ แบบสำรวจค่ะ และก็ คู่มือในการสำรวจไลเคนค่ะ คู่มือนะคะจะใช้ในการแยกประเภทของไลเคนค่ะ ว่ามีชนิดใดบ้าง และพบประเภทไหนบ้างอะค่ะ
ไลเคนนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ คือ กลุ่มทนทานสูงนะคะ กลุ่มทนทานแล้วก็กลุ่มอากาศดีนะคะ
เถียงกันต่ออันนี้มันสิวหัวช้าง
เนี่ย เดี๋ยว
สิวหัวช้าง
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็น เคลียร์อันนี้ให้จบก่อน สิวหัวช้างงั้นเนี่ยสิวหัวช้าง
สำหรับไลเคนนี้นะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มทนทานสูงนะคะ ก็คือหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ซึ่งหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งนะคะ อยู่ในกลุ่มทนทานสูงนะคะ หมายถึงบริเวณนั้นๆนะคะ อากาศไม่ค่อยจะดีนักนะคะ
ผมว่าสิ่งที่พวกผมทำนี่ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายและยังน่าสนใจอีกนะครับ
และอีกอย่างเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมด้วยครับ
การสำรวจไลเคนนะคะ ถ้าเราพบเจอปัญหาว่าคุณภาพอากาศไม่ดีนะคะ เราจะมีการไปบอกต่อพ่อแม่ผู้ปกครองหรือชาวบ้านในบริเวณนั้น ให้มาช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ เพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นค่ะ
เยาวชนกลุ่มนักสืบสายลมยังได้พัฒนาตนเองทางด้านการทำงานเป็นทีม การฝึกสังเกต การวิเคราะห์และสังเคราะห์ที่ผ่านกระบวนการความคิดอย่างเป็นระบบ กิจกรรมที่ทำนี้นะคะ นอกจากจะปลูกฝังให้เกิดจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเป็นการเติมเต็มศักยภาพของคนรุ่นใหม่ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
ถ้าเราอยากให้ธรรมชาติสวยงาม เราก็ต้องช่วยกันรักษาธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติก็เปรียบเสมือนบ้านของเรา ถ้าบ้านของเราสกปรก คนที่จะทำความสะอาดบ้านได้ดี ก็คือเรานั่นเองแหละค่ะ
ปล่อยป้ายแตกมา